คศ2ได้นะครับก็คือเชี่ยวชาญ ชำนาญการนะครับคศ2คศ3คศ4คศ5คศ2 plus นะครับไปอีก 3,500 ต่อเดือน ตลอดอายุราชการเหมือนกันนะถ้าเป็นคศ3 plus 5,600คศ4 plus 9,900 นะครับถ้าเป็นคศ5 plus 13,000 เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย เท่าไหร่ไม่รู้ บวกตามนี้ ถ้าสอบคศ2ผ่านหรือสอบคศ3ผ่าน โอเคกับเงื่อนไขเนาะเพราะฉะนั้นนี้ก็โดยระบบราชการเราจะพอรู้เงินเดือนกันนะครับเรียกว่าคศอะไรขั้นเท่าไหร่นะครับขั้นก็คือตรงเนี้ย ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับเอาไม้บรรทัดเทียบเอาดินสอขีดรู้เลยนะครับเงินเดือนเพื่อนเท่าไหร่ซึ่งอันนี้แปลกเพราะว่าเป็นสิ่งที่กลายเป็นว่าภาคเอกชนเรื่องเงินเดือนอาจจะเป็นความลับ แต่ภาครัฐเรื่องเงินเดือนเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ นี่เป็นของที่แปลกนะครับเพราะนั้นเป็นบางทีอาจจะงงเอ๊ะพอเป็นเอกชนมันควรจะแบบอธิบายไม่ถ้าเอกชนบางที่อย่างอาจารย์ที่ทำงานเก่านะครับเรื่องเงินเดือนเป็นความลับ ถือเป็น confidential นะครับเพราะเขาไม่อยากให้เปรียบเทียบเงินเดือนกับ ผลงาน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาว่าก็เงินเดือนเยอะกว่าก็ต้องทำเยอะกว่าอ่ะมันจะเริ่มมีอาการอย่างนั้นขึ้นมานะครับ โอเคนะ อ่ะกลุ่มต่อไปเชิญได้เลยครับ
มึงใครก็ได้แชร์สไลด์หน่อย
เชิญได้เลยครับ
โอเคค่ะสำหรับ กลุ่มหนูนะคะ ได้เป็นพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 กับพรบการศึกษาภาคบังคับ 2545 นะคะ สำหรับพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะ กฎหมายนี้นะคะ ออกมาเพื่อให้บุคคลเนี่ยมีสิทธิแล้วก็โอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาไม่น้อยกว่า 12 ปีค่ะ แล้วก็รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมแล้วก็มีคุณภาพนะคะ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับการครอบคลุมนะคะ เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 นะคะ ที่รัฐจัดให้ค่ะ แล้วก็ครอบคลุมระบบโครงสร้างของการศึกษาทั้งหมดของประเทศค่ะ
ครับสำหรับด้านพรบการศึกษาภาคบังคับนะครับปีโอ๊ยมือ ของเพื่อนดับไหมของเราดับ
กำลังโหลดแป๊บนึง
โอเค
เป็นสีดำ
กำลังโหลดจ้า
โอเคนะครับสำหรับพรบการศึกษาภาคบังคับ 2545 นะครับ กฎหมายนี้ออกเพื่อต้องการดึงเด็กนะครับให้เข้าระบบการศึกษาไม่น้อยกว่า 9 ปีนะครับเพราะเป็นภาคบังคับแล้วก็สมมุติว่าถ้าผู้ปกครองเนี่ยไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาเนี่ยเขาจะปรับนะครับ 1,000 บาทสำหรับเป็นผู้ปกครองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ผู้ปกครองแล้วมีเด็กอยู่แล้วไม่ไปแจ้งเนี่ยเขาจะปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ส่วนครอบคลุมอะไรบ้างเนี่ยก็ครอบคลุมเด็กไทยทั่วประเทศอายุตั้งแต่ 7 ถึง 16 ปีนะครับให้ได้รับการศึกษาตั้งแต่ป .1 ถึงม .3 ก็คือบังคับ 9 ปี ก็คือ 6 กับ 3 นะครับก็คือม.ปลายไม่บังคับต้องทุกคนต้องจบม.3 นะครับบังคับแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาตามมาตราที่ 6 นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่เหมือนกันก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับให้ประกาศฉบับทั้งสองเนี่ยทั้งพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วก็พรบการศึกษาภาคบังคับนะครับรัชกาลที่ 9 เป็น ผู้ทรง พระบรมราชโองการนะครับแล้วก็รัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการ ตามพระราชบัญญัตินะครับผู้สนองพระบรมราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรีครับ ในสมัยนั้นๆนะครับ สำหรับกลุ่มของพวกผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ ก็อยากให้เห็นทรงแล้วกันนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้จริงๆก็ฉายไปให้ดูครึ่งแล้วจริงๆกลุ่มนี้เนี่ย เวลา ความที่ว่าการเปรียบเทียบของเขาอะครับมันจะ อยู่กับที่เขาเรียกว่าอะไรช่วงชั้นปีแล้วกันนะครับแต่จริงๆตัวพรบการศึกษาแห่งชาติอาจารย์ช่วยขยายเติมนิดนึงก็คือว่ามันเป็นลักษณะของ master plan นะครับหรือว่ากึ่งๆกับเป็นแผนแม่บท ในการจัดการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นมันจะบอกรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้จริงๆทำงานหนักเพราะว่ารีวิวเนื้อหาที่เยอะ แต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าเป็นเอกสารที่พวกเรามีเวลาควรจะไปหามาอ่านนะครับเพราะว่าการจะสอบครูในอนาคตนะใช้แน่เพราะนั้นจะคิดว่าติวตัวเองเพื่อไปสอบในเวลาสั้นๆอย่างเงี้ยบางทีไม่ทัน นะครับมีเวลาก็ลองอ่านพรบการศึกษาแห่งชาติซึ่งอย่างที่บอกนะ original คือ42นะครับมันมีฉบับที่2 45กับฉบับที่3อาจารย์ไม่แน่ใจ53มั้งนะครับก็ลองอ่านดูด้วยว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงแต่โดย concept เนี่ยนะครับมันคือการกำหนดเขาเรียกว่า blueprint หรือว่าโครงสร้างในการศึกษาของประเทศทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้มีความสำคัญมากเพื่อเราได้เข้าใจนะครับถามว่ามันเซิร์ฟใครมันเซิร์ฟรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วว่าต้องจัดการศึกษาให้ไม่น้อยกว่า12ปีนะครับก็เลยออกพรบการศึกษาแห่งชาติเพื่อที่จะมาเป็น แนวทางในการปฏิบัติแล้วกันแล้วก็ให้รัฐมีแนวทางในการดำเนินงานตามนี้นะครับส่วนการศึกษาภาคบังคับกลุ่มเมื่อกี้ก็อธิบายได้ชัดเจนนะครับคือเป็นการบังคับใช้กฎหมายให้ คนที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือไม่ใช่พ่อแม่เนี่ยนะครับต้องให้เด็กเข้าระบบ เพราะถ้าเด็กไม่เข้าระบบก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับแล้วก็การศึกษาที่จัดเตรียมเอาไว้เนี่ยก็อาจจะไม่มีเด็กมาเรียนนะครับซึ่งมันก็กลายเป็นความยากนะครับแล้วก็สิ้นเปลืองไปในอนาคตอีกเช่นกันอันนี้ก็ให้เห็นบริบทนะครับว่า หน้าตาของกฎหมายเป็นไงเวลาเราไปค้นหน้าตากฎหมายเป็นไงบ้าง พอจะ คุ้นหน้าคุ้นตามากขึ้นไหม มีอะไรที่เป็นส่วนที่ยากบ้างสำหรับกิจกรรมเมื่อกี้
เหมือนแบบการแปลความหมายของคำที่เขาใช้ในแบบตามมาตราหรือตามพรบอะไรเงี้ยมันเป็นคำที่ดูยากเหมือนเราต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีอะค่ะ
ไทยแท้ ๆ
ไทยแท้ๆเข้าใจได้นะครับการตีความอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่งั้นก็คงไม่มีอาชีพทนายความมาช่วยเราอะ แต่ว่าการ ใช่การตีความเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่อาจจะตีความไม่เหมือนกัน ได้สักคนด้วย นะครับ อันนี้เราอย่าไปยุ่งกับเรื่องการเมืองคนอื่นเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีการดิ้นได้อยู่นะครับบางทีคำในกฎหมายถามว่าทำไมมันละเอียดยุบยิบไปหมดนะครับก็เขาพยายามลดแล้วนะครับช่องว่างในการที่จะดิ้นแต่ท้ายสุดคนเราก็หาช่องว่างได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเพียงแต่ว่าเรารู้กฎในฐานะของ user แล้วกันนะครับตัวนี้ต้องรู้แน่ๆพรบการศึกษาชาตินะครับถ้าไปสอบบรรจุออกแน่ๆนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องของพรบข้าราชการครูถ้าจะเป็นการสอบเข้าการทำงานกับภาครัฐก็ออกแน่ๆเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องที่เป็นรองกว่านั้นก็จะเป็นอย่างเรื่อง เด็กพาเด็กออกนอกสถานที่เลยจะเป็นเรื่องที่รองลงไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยหลักๆของกลุ่มเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับพรบการศึกษาขั้นพื้นฐานจำเป็นนะครับแล้วก็เรื่องของพรบข้าราชการครูเนี่ยก็จำเป็นนะครับเรื่องเงินเดือนก็ไป study รอไว้นะครับ คืออย่าไปถึงรอว่าใกล้จะจบแล้วเตรียมสอบแล้วค่อยๆเริ่มอ่านบางทีมันไม่ทัน นะครับอาจารย์แนะนำว่าถ้าช่วงเดี๋ยวเราจบช่วงนี้เรามีปิดเทอมปะ หลังจากจบคอร์สนี้กับอาจารย์เพราะเรามีปิดเทอมไหมอะ
มีปิดอยู่แป๊บนึงครับอาจารย์ประมาณ
มีปิดค่ะแป๊บเดียว
ครับ
เทอมหน้าเริ่มเดือนอะไรอะ
มีนาเมษา
ฮะเริ่มมีนาเลยเหรอ
เข้าโรงเรียนพฤษภาครับโดยประมาณ
ปิดค่ะ
อ๋อพวกเราต้องเตรียมเข้าโรงเรียนตามโรงเรียนเปิด แต่หมายถึงว่า
ใช่
มหาลัยจะเปิดเทอมหน้าอีกทีหนึ่งคือกรกฎาอย่างนั้นป่ะ
ประมาณกรกฎาครับ
ประมาณกรกฎาใช่ไหมก็แสดงว่าพวกเราจบคอร์สกันตอนประมาณกับอาจารย์เนี่ยช่วงแถวๆสงกรานต์ถูกไหมครับ
เขาให้จบนะไหมอาจารย์
แล้วเราก็ ฮะ
เพราะว่าเห็นอาจารย์ วิชาโครงงานท่านบอกว่า มหาลัยปิดคอร์ส20กว่าๆมีนา
เอ้าเหรอ
เพราะว่าอาจารย์นำเสนอวันสุดท้าย20ไม่แน่ใจ20ต้นต้นมีนาครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่าเท่าที่อาจารย์พลอตไว้มันจะไหลไปถึง
เพราะอาจารย์ว่าเป็นวันสุดท้าย
เมษาเลยนะถ้าตามกำหนดเดิมที่ไม่ได้มีอะไร มาเปลี่ยนแปลงนะครับ
อันนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนั้นค่อยว่ากันแล้วกัน
ครับอาจารย์
อ๋อใช่เพราะเดี๋ยวเราต้องเปิดตั้งแต่กลางพฤษภาแล้วนี่เนอะ แต่ได้โรงเรียนกันหมดแล้วถูกไหม
เลือกกันแล้วครับ
โอเค โอเคนะกับเรื่องกฎหมายมีคำถามอะไรเพิ่มไหม ไม่มีนะครับเพราะงงอยู่เข้าใจได้นะครับ จริงการตีความเป็นเรื่องยากนะครับสองบางทีอ่านตัวหนึ่งแล้วพอไปอ่านอีกตัวหนึ่งหรืออีกข้อหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกมัน logic มันขัดแย้งกัน อาจารย์เวลา study เรื่องพวกนี้ก็เป็นนะครับเหมือนอ่านกฎหมายตัวนี้ไม่เสร็จอ้าวทำไมกฎหมายตัวนี้พูดแบบนี้แล้วพอไปเข้าใจกฎหมายตัวหนึ่งอ้าวกฎหมายตัวหนึ่งมันมีความเห็นคล้ายๆกับมันมีการแย้งกันมันก็จะกลับไปเหมือนที่เมื่อกี้มิ้นพูดอ่ะมันต้องมีการตีความเข้าไปอีกนะครับแล้วก็คนที่เป็นจะช่วยเราก็ต้องเป็นพวกอาจารย์สายกฎหมายนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นหน้าที่ของเราคือเราพอจะให้รู้แค่นั้นเองว่าสถานการณ์ตัวไหนเป็นเวลาที่เราควรจะต้องหยิบยกหรือว่าอ้างกฎหมายตัวไหนขึ้นมาใช้นะครับหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นคลาสสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของกฎหมายส่วนเรื่องสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่า confirm ว่ากลับไปห้องเรียนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะย้ำเรื่อง dress code กับเราไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าอาจจะต้องใส่ชุดที่เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมที่มันมีการขยับเขยื้อนกันนิดหนึ่งแล้วกันโอเคนะครับอาจารย์ส่ง exit ticket ไปให้แล้วนะครับฝากทำ exit ticket ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันบ๊ายบายโชคดีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ